สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Mesara นะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอวิธีการ เขียนคำสั่งลัดนะคะ ให้เสียงชาร์จแบตเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นการอ่านออกเสียงนะคะ ก็คือเวลาเราชาร์จแบตเนี่ยเสียงก็จะเปลี่ยนไปเนาะ
ขอบคุณ
นี่นะคะ <laughs> เราก็เปลี่ยนเป็นแบบนี้เนาะนะขอบคุณที่ชาร์จแบตนั่นเองเนาะเล่นจนจะหมดแล้วนะคะอ่ะ
ขอบคุณ
แบบนี้นะคะ เรามาดูกันเนาะว่าทำยังไงนะคะอันดับแรกเลยให้เข้าไปใช้เข้าไปที่ app คำสั่งลัดเหมือนเดิมนะคะอ่าคำสั่งลัดนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วให้มาดูที่การทำงานอัตโนมัติแบบนี้นะคะ อันนี้อันนี้ตั้งค่าไว้แล้วจะลบก่อนเลยนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยเราจะเจอหน้าปากแบบนี้นะคะ ให้กดสร้างการทำงานอัตโนมัติส่วนบุคคลนะคะ เสร็จแล้วก็เลื่อนขึ้นไปข้างล่างสุดเลยจะเห็นคำว่าที่ชาร์จนะคะ แตะเข้าไปอ่ะอันนี้คือการทำงานว่าเราอยากจะเมื่อมันเชื่อมเชื่อมต่อเนี่ยให้มันอ่านออกเสียงใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเลิกเลิกเลิกเชื่อมต่อก็ใช้ตัวนี้ได้นะคะ ก็จะพูดอะไรก็เราก็เขียนคำสั่งมาอีกอันหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเริ่มชาร์จนะคะ ก็กดเข้าไปแบบนี้แล้วก็กดถัดไปเนาะ เสร็จแล้วให้เพิ่มการทำงานนะคะอ่าเพิ่มการทำงานอ่าพิมพ์ไปเลยนะคะว่าอ่าอ่านอ่านออกเสียงข้อความนะคะ จะเห็นว่าอยู่ข้างล่างตรงนี้นะคะ อ่านออกเสียงข้อความเนาะ แตะเข้าไปนะคะอ่ะแตะเข้าไปทีนี้เราก็พิมพ์ พิมพ์ข้อความเลยนะคะว่าขอบคุณ หรืออยากจะพิมพ์อะไรก็แล้วแต่เลยนะคะอ่ะโอเค เสร็จเรียบร้อยก็ให้แตะตรงนี้นะคะคำสั่งเพิ่มเติมเนาะ อันนี้จะเป็นความเร็วในการพูดนะคะ อันนี้ก็เป็นระดับเสียงที่จะให้เขาออกเสียงนะคะ อันนี้เป็นภาษาเนาะ ใครอยากจะใช้ภาษาอังกฤษก็สามารถทำได้นั่นเองเนาะ นี่นะคะอ่าอันนี้เป็นอ่าคุณภาพเสียงนะคะ สูงเนาะ ก็ให้มันเป็นแบบนี้นะคะอ่ารอจนกว่าจะเสร็จเรียบร้อยก็ให้มันเป็นแบบนี้เลยไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรนะคะ กดถัดไปได้เลยนะคะ เมื่อกดถัดไปแล้วเนี่ยให้มาแตะตรงที่ถามก่อนสั่งทำงาน เราก็ปิดไปเลยนะคะ ไม่ต้องถามเนาะอ่ะพอไม่ต้องถามเสร็จปุ๊บก็กดเสร็จสิ้นได้เลยนะคะอ่ะทีนี้คำสั่งก็จะทำงานแล้วนะคะ ก็ให้นำสายชาร์จมาลองชาร์จดูนะคะว่ามันจะขึ้นไหมเนาะ
ขอบคุณ
นี่นะคะ
ขอบคุณ
นี่นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็นำมาฝากกันเพียงแค่นี้นะคะ ยังไงก็ลองทำดูเนาะ ก็จะเป็นการเขียนคำสั่งลัดนั่นเองนะคะ ก็วันนี้นะคะ อ่า ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ ยังไงถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ